สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุหูสุคนคือเก่านะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องปังปอนด์ Channel คือเก่าครับพี่น้อง นี่ปอนได้เมนู ตำซั่วรสเด็ด
อืม
เอา โห้ยสีสันจวดจาดเลยโห้ยอันบกกระถินพร้อมพี่น้อง
โรยบักกะทินจ้า
ขาหมูกรอบของน้องไอนะครับผมพี่น้องทอดไม่ไม่หอนๆตากพัดลมพึ่งพัดลมมามาครับพี่น้องบ่หลายใหญ่หางแซ่บๆกันเลยครับ
<laughs> มาจ้าสุดๆจ้า
แซ่บนัวเลยพี่น้องเอ้ย มันต้องเอาถึง อือหือ
อืม
อืม อืม หมูกรอบ เอาหน่อยเอาตัวใหญ่ปะเดี๋ยวเอาตัวหน่อย
จ้า
นี่ก็ได้เอา
อืม
โอ้ อือแซ่บพี่น้อง นัวเกลือเล็กน้อยโอ้
อาจเป็นคนต้มหมูครับเอาไปอบจ้ะมัน
น้องอาร์น้องไอ้จัดให้ <laughs> คือว่าน้องอาร์ตไปครับ
จากพี่ปอนทอดให้
อืม เลย
อืม <laughs> เส้นดูดน้ำปลาแดกไปเบิดเลยจ้ะ
อืม อืม จวดจัด
นี่เนื้อแห้งๆ
อืม แครอทม่วงเอาวางกินได้นะ
ได้ค่ะ อันนี้ไอหั่นมา
มาเลย อืม อืม ไอ้เพิ่นมากหลาย ของโปรดของโปรด แม่นบ่
ใช่แล้วค่ะ
ของโปรดเธอ
อยากมีโมเมนต์แบบ พัน <laughs> เอาหมูหมูกรอบพันเหรียญขนมจีนนะจ๊ะ นี่จะพี่ปอนทำ อันนี้ มันบ่ไปดิมัน ไหนอยู่วะ
อืมนี่แหละพันแนวนั่นแหละ
อืม
น้ำโค้กเย็นๆ <laughs> อร่อย สายตำสั่วผมสายตำสั่วอยู่แล้วเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ต้องเอียงหลายหรอก <laughs> สายขนมเส้นอยู่แล้วนะ เนื้อมันก็ฉ่ำๆเลย ครับ
ชิ้นหนึ่งยังยังบ่ทันเบิดอยู่เด้อจ้ะชิ้นนี้
อืม เอ็นมันกึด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 
อ่า
อืม อืม อืมครับ อืม อืมไง กรอบๆดูดิ
อืม
เอาลองดู นี่ดู อืมกรอบๆเลย เบิ่งเดียวพี่น้อง ยังหอนๆอยู่เด้อครับพี่น้อง หอนๆยังอุ่นๆหอนอุ่นๆ ปัก อื้อหือ ปัก อืมระวังนะ สมัครความกรอบ <laughs> อื้อหือ
อืม
หอมเกลือ
เป็นพูนๆนี่ซองห่อมันบ่จ้ะนี่
เยอะ กรอบ
ที่เหมือนกัดแล้วเหมือนเหนียวน่ะ มันไม่ได้เหนียวหนังนะคะ มันจะมีตรงเอ็นเนาะป๊าป๊าเนาะมีส่วนเอ็น
อืม
เอ็นมัน
อืม
หนึบหนึบ
กรอบนอกหนึบใน เพราะว่าขาหมูกรอบมันจะมีเอ็นมันจะไม่เยอะนะครับผม จะเนื้อเนื้อกึดกึดอ่ะ อืม อืม เนี่ยก็แซ่บ เนี่ยก็บ่ต้องเว้าถึง อืม อืม ว่านก่อนกลับไปบ้าน <laughs> ไปนอน ไปนอนร่วมญาติมือสองมือ ทั้งมวลทั้งเมื่อยพี่น้อง ญาติพี่น้องมาเห็นกันมีแต่แนวเดียวพี่น้องสังสรรค์ สังสรรค์แล้วก็เมื่อยบัดนี้ <laughs> อืม อืม มันก็กรอบจริงๆนะ <laughs> อืม
หวานอยู่เด้จ้ะ
ตำบักหุ่งก็เผ็ดๆตำซั่วบ้านเรา อืม อืมแบบ
ห่อนนะจ๊ะ <laughs> ออกเตา
อืม นี่ช่วงถ่ายพี่น้องแบบ กรอบ อืม กรอบมาก แล้ว ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพชรแสบนัวไปกับปังปอนกับน้องไอเลยครับพี่น้องความกรอบก็ระดับระดับเหมือนเดิมนะครับพร้อมครับผมพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในกรอบทะลุจอ <laughs> วันนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ